คู่ควรให้เธอว่าลองนี้เธอมาฉันจะพาเธอไปแค่เปิดใจเธอก็จะเห็นทุกๆอย่าง โลกใบเดิมจะเป็นดาวเหมือนที่หวังเพียงเธออย่าหยุดที่จะฝัน ก้าวเดินไป
กับธุรกิจนะครับ เขาก็จะมองเห็นว่าเงินมันเยอะมากนะเพราะว่า คนร่ำรวยเนี่ยก็บอกว่าถ้าคุณอยากจะรวยนะคุณอยากมีเงินเยอะๆนะ คุณอยากมีเงินเยอะๆคุณก็ต้องหาแหล่งเงินให้เจอก่อนว่าเงินนะมันอยู่ตรงไหนก็หมายถึงสิ่งที่คุณต้องการนะมันอยู่ตรงไหน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเห็นแล้วว่า ผมจริงๆผมก็ฟังเรื่องเหล่านี้มานานตั้งแต่เข้ามาในธุรกิจเครือข่ายนี่แหละเพราะว่า คนสำเร็จหรือคนรวยหรือว่าเศรษฐีเนี่ยเวลาเขาจะทำธุรกิจเนี่ยนะครับเขาก็จะหาว่าเทรนธุรกิจหรือว่าแนวโน้มธุรกิจหรือว่าสิ่งที่มันน่าสิ่งที่มันเป็นตัวชี้วัดว่าถ้าเราทำธุรกิจไปแนวนี้เติบโตแน่นอนเช่นในยุคปัจจุบันเนี่ยนะ Health and Wellness หรือธุรกิจเกี่ยวเรื่องสุขภาพเนี่ยอย่างไงก็เป็นเทรน ต้นๆของโลกนะตอนนี้นะไม่ใช่แค่ของประเทศไทยเพราะฉะนั้นเศรษฐีทั้งหลายนักธุรกิจทั้งหลายคนอยากรวยทั้งหลายก็เลยมุ่งประเด็นไปที่พวกกลุ่มของอาหารเสริมความสวยความงามธุรกิจแพลตฟอร์ม ก็อยู่กันตรงนี้ธุรกิจออนไลน์ก็ว่ากันไปนะครับว่ากันไปด้วยเรื่องของ แนวโน้มหรือว่าเทรนธุรกิจเพราะฉะนั้นเนี่ย คนอยากรวยนะคนอยากสำเร็จ ก็จะตื่นเต้นตลอดกับไอ้มูลค่า นะทางการตลาดที่มันเยอะๆนะแต่ถ้าเป็นคนที่ไม่ได้คิดอะไรมากก็ ฟังแล้วรู้สึกว่าง่วงนอนเพราะว่ามันไม่ตื่นเต้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะความสำเร็จของชีวิตคนเนี่ยมันต่างกันตรงเรื่องของเรื่องเล็กๆนะเรื่องนิดเดียวเอง นะเรื่องของทัศนคติหรือความคิดนี่แหละนะคนมันแตกต่างกันนิดเดียวทัศนคติแตกต่างกันน้อยมาก นะแต่ละคนเนี่ย เช่น คน มาฟังวันนี้นะมาฟังวันนี้คนใหม่หรือว่า คนที่อยู่นานแล้วก็แล้วแต่นะเนี่ยฟังเสร็จแล้วเนี่ย มีความคิดต่างกันนิดเดียว คนหนึ่งตื่นเต้น กับคนหนึ่งไม่ตื่นเต้น <laughs> แค่นั้นเองนะครับแต่ผลลัพธ์ต่างกันนะถ้าคนที่ตื่นเต้นมองเห็นเป็นโอกาสนะตัดสินใจทำอนาคตก็ร่ำรวยเป็นเศรษฐีแต่อีกคนหนึ่งก็ไม่ตื่นเต้นแล้วก็ไม่เห็นโอกาสนะก็ตัดสินใจว่าไม่ทำเหมือนตอนผมมาฟังเอ็มสตาร์นี่แหละนะจริงๆตัวผมมาฟังเอ็มสตาร์ก็มีเพื่อนมาฟังด้วยนะเพื่อนที่ทำงานด้วยกัน ฟังเสร็จผมตื่นเต้นโอ้โหรวยแน่นอนนะผมก็สมัครทำเพื่อนผมฟังเสร็จก็บอกว่า ไม่เห็นมีอะไรเลยก็ แบบนั้นแหละไม่น่าตื่นเต้นอะไรเขาก็ไม่ทำนะปัจจุบันนี้เขาก็ยังถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่ปกตินะเพราะเราอยู่ร้านเป็นอู่ซ่อมรถนะเป็นร้านประดับยนต์ถ่ายน้ำมันเครื่องตกแต่งรถอะไรเงี้ยนะเพื่อนผมก็ยังเป็นช่างอยู่นะผมก็ออกมาใช้ชีวิตนั้นตอนนั้นเราคิดต่างกันนิดเดียว นะคิดบวกกับคิดลบคิดเห็นโอกาสกับไม่เห็นโอกาสแค่นั้นเองแต่มันทำให้ชีวิตเนี่ยต่างกันมหาศาลมากนะเพราะฉะนั้นนั่นคือ เรื่องที่ผมฟังเฮียสมชายแบ่งปันและผมรู้สึกว่ามันใช่มันเป็นโอกาสนะโอเคเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ชีวิตต้องสำเร็จด้วยหรือ จริงๆผมเนี่ยนะ ผมทำเครือข่ายมาก็10 กว่าปี นะแล้วผมก็จัดคอร์สจัดแคมป์ training ให้ความรู้องค์กรเนี่ยแบบนี้เยอะแล้วก็ผมจัดคอร์สอยู่เนี่ยนะมีอยู่ครั้งหนึ่งก็มีน้อง ก็ไม่ได้วัยรุ่นนะวัยกลางคนนี่แหละก็เราคุยกันเรื่องความสำเร็จของชีวิต เขาก็มาผมว่า ชีวิตมันต้องสำเร็จด้วยหรือ ชีวิตมันต้องสำเร็จเหรอพี่มันจำเป็นด้วยหรือที่จะต้องประสบความสำเร็จอะ มาถามผมแบบเนี้ย ผมก็งงหรือผมจะเอายังไงวะเนี่ยผมจะตอบยังไงผมก็ดูเขาอะนะดูที่เขามาถามดูสภาวะของเขาอะนะว่าเขาน่าจะเป็นยังเขาน่าจะรู้สึกอะไรยังไงก็พูดคุยกัน ก็ปรากฏว่า ผมรู้สึกว่าเขาคงเหนื่อย กับการที่เขาไล่ล่าความสำเร็จนี่แหละเขาคงอยากสำเร็จนั่นแหละครับแต่ว่าผมดูแล้วเนี่ยเขาคงพยายามหลายอย่างผมถามเขาเนี่ยเขาทำงานโน่นนี่นั่นค้าขายทำงานประจำเยอะแยะลงทุนล้มแล้วล้มอีกนะ แล้วเขาก็คงมีความกดดันในชีวิตอะมีความรู้สึกมีความกดดันก็คือ คุณอย่าลืมว่าคนที่มันผิดพลาดซ้ำๆล้มเหลวหลายครั้งเนี่ยนะมันเหนื่อยกับชีวิตมากแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะ เขาเนี่ยนะไม่รู้จะไปปรึกษาใครเขาไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหนเพราะว่าไปที่บ้าน ก็มีความรู้สึกว่า ดีที่สุดแล้วก็คือเหมือนคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ให้กำลังใจช่างมันเถอะลูกแต่ว่ามันก็ให้กำลังใจกันเล็กๆน้อยๆหรือว่าเพื่อนฝูงแบบเนี้ย ไปปรึกษาใครก็เดี๋ยวก็โดนด่าอีกทำให้เขาเนี่ยผมรู้สึกว่าเขากดดันมาก นะ รู้สึกว่าชีวิตมันล้มเหลวมันไม่เห็นจะประสบความสำเร็จ เขาก็คงจะอึดอัดนะคงไม่รู้จะไประบายยังไงไม่รู้จะมีที่อยู่ตรงไหนอะไรแบบเนี้ยนะเพราะว่าเหมือนข้อ2ที่ผมเขียนนะพื้นที่ของความล้มเหลวอ่ะมันไม่ค่อยมีนะ มันไม่มีที่ให้คนล้มเหลวเนี่ยไป มีตัวตน มีหน้าตาเชิดหน้าชูตาหรือว่าเป็นสักที่หนึ่งสักพื้นที่หนึ่งที่ยอมรับคนล้มเหลวอ่ะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยเข้าใจน้องเขานะ ว่ามันน่าจะอยู่ในประเด็นเหล่านั้นนะครับ เพราะว่าอย่าลืมนะทุกที่พูดกันแต่เรื่องของความสำเร็จ เหมือนเราเข้ามาในธุรกิจเครือข่ายสำเร็จสำเร็จคุณต้องประสบความสำเร็จคุณต้องเป็นไดมอนด์คุณต้องเป็นมนุษย์เงินล้าน แต่ถามว่าแล้วคนที่ล้มเหลวล่ะ ทำตั้งนานแล้วก็ยังไม่ถึงไหน <coughs> เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมอยากจะบอกความจริงว่า อย่าไปกังวลมากนะครับคนที่ยังไม่ success เนี่ยคนที่ยังไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยนะเพราะผมจะบอกความจริงให้ก็ได้ว่า คุณไม่ต้องไปแข่งกับใครหรอกคุณไม่ต้องไปเอาบรรทัดฐานของใครมาเป็นตัววัดว่ามันจะต้องสำเร็จรวดเร็วมากเกินไปเดี๋ยวคุณจะเครียดนะแล้วก็มีความรู้สึกว่ามันชีวิตมันไม่มีความสุขมันไม่มีพลังที่จะเดินไปข้างหน้านะถ้ามันหนักหนาจริงๆก็ ให้สำเร็จแบบเราอะนะครับก็คือว่าถ้าเราไม่เลิกถ้าเราทำไปเรื่อยๆเราอาจจะสำเร็จช้าแต่อย่างไรก็ประสบความสำเร็จเชื่อคุณเจ นะ ไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องไปอึดอัดเพราะว่าในธุรกิจเอ็มสตาร์เนี่ยเรามี power team Why power team ซึ่งผมจะพูดในต่อไปเนี่ยนะเพราะว่าพอผมพูดเรื่องความสำเร็จขึ้นมาเนี่ยนะ มันทำให้หลายๆครั้งเนี่ยผมก็นึกถึงคนที่เขายังไม่ประสบความสำเร็จคนที่เขาก็ยังมีความพยายามแล้วมันก็ไม่สำเร็จแล้วก็ไม่มีใครให้กำลังใจหรือไม่มีที่ยืนให้กับคนล้มเหลวผมก็เลยมีความรู้สึกว่าผมก็เคยเจอแบบนั้นมาเยอะนะผมเนี่ยไม่คุยกับญาติพี่น้องเนี่ยไม่มีใครเอาผมเลยเขาไม่คบผมช่วงที่ผมล้มเหลวเยอะๆล้มเหลวจน ผมเข้าใจคำว่าล้มเหลวจนใครไม่คบอ่ะนึกออกไหมแต่ผมไม่เลิกอ่ะตอนนั้นผมก็เกือบจะเลิกนะ ผมมีความรู้สึกว่าความสำเร็จกับผมเนี่ยมันคงไม่ถูกกันอ่ะ นะมันไม่เป็นญาติกันเลย อะไรอย่างเงี้ยนะเพราะผมทำจนผมเป็นหนี้ 3-4 ล้านแล้วอ่ะผมเป็นหนี้เยอะแล้วพอผมมาทำเครือข่ายผมก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จในทันทีในบริษัทแรกที่ทำนะบริษัทแรกเนี่ยอ้าวเดือน7 เดือนยังไม่เห็นหน้าเห็นหลังยังไม่อะไรขึ้นมาเลยผมมีความรู้สึกว่าเอ๊ะผมมาผิดทางหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะไม่ประสบความสำเร็จแต่ผมโชคดีที่ผมยังอยู่ในบรรยากาศที่ใช้คำว่าเหมือนของเราเนี่ยก็ยังอยู่ใน power team อ่ะ เนี่ยนะครับมันก็หล่อเลี้ยงผมไม่ยังอยู่ในเส้นทางของความสำเร็จนะผมไม่หลุดออกจากวงจร นะผมไม่ได้เป็นดาวเคราะห์ที่ถูกเหวี่ยงหลุดออกไปจากวงโคจรเลยนะถ้าผมหลุดออกไปจากวงโคจรป่านนี้ก็ไม่รู้ว่าชีวิตมันอยู่ตรงไหนเหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะในเรื่องของความสำเร็จผมก็เลยบอกว่า จริงๆแล้วก็ อย่าไป กดดันมากนะอย่าไปท้อนะกับเรื่องราวของความล้มเหลวเพราะว่าชีวิตมันก็ต้องล้มเหลวบ้าง แล้วมันก็ต้องประสบความสำเร็จด้วย เพราะนั่นคือความจริงของชีวิตนะถ้าใครเคยฟังคุณหมอปานินก็จะเข้าใจคำว่าความจริงของชีวิตนะครับโอเคแต่วันนี้เนี่ยในส่วนของผมเนี่ยผมจะมาพูดว่า อันนั้นคือผมอยากจะบอกทุกคนว่า power team อ่ะ power team อ่ะมีพื้นที่นะมีพื้นที่ให้ทั้งคนสำเร็จและคนล้มเหลวมาอยู่รวมกันเพื่อความสบายใจเพื่อจะไปต่อนะอย่าหลุดออกไปจากวงจรเพื่อให้ทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จแต่วันนี้ผมอยากจะเน้นว่าถ้าเราสำเร็จแล้วเนี่ยมันดีอย่างไร นะถ้าสำเร็จแล้วมันดีอย่างไรนะล้มเหลวก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าสำเร็จมันดีอย่างไรข้อที่หนึ่งเลยคุณจะได้ใช้ศักยภาพของคุณอย่างเต็มที่เลยถ้าคุณสำเร็จคนสำเร็จทำอะไรก็สุดยอดคนสำเร็จทำอะไรก็มีพลังคนสำเร็จทำอะไรก็พูดเสียงดังคุณเข้าใจคนสำเร็จไหม คนที่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเนี่ยนะพูดอะไรก็ไม่ค่อยมีแรงทำอะไรก็มันไม่ค่อยมีพลังนะมันไม่ค่อยมีความสุขอะมันหงอยหงอยเหงาเหงานะแต่ถ้าสำเร็จขึ้นมาเมื่อไหร่พูดเสียงดังเพื่อนต้องบอกว่าเฮ้ยแกเบาๆหน่อยอย่าพูดเสียงดัง <laughs> นะเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณก็จะได้ใช้ศักยภาพ <coughs> ขอโทษครับ ถ้าคุณสำเร็จคุณก็จะได้ใช้ศักยภาพของคุณอย่างเต็มที่คุณจะลืมคำว่าทำไม่ได้เป็นไปไม่ได้อันโน้นก็ไม่ใช่ฉันอันนั้นก็ไม่ใช่เราคุณจะลืมคำนี้ไปเลยเมื่อไหร่ที่คุณสำเร็จนี่คุณสุดยอดคุณจะยิ่งใหญ่คุณจะมีพลังคุณจะรู้สึกว่าไม่มีอะไรในโลกนี้ที่ฉันทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นกรุณาสำเร็จจากเรื่องเล็กๆไปก่อนนะ ในธุรกิจเอ็มตาก็ไม่ยากลองเป็น Bronze Star ดูพอเริ่มเป็นบรอนก็เริ่มมีพลัง นะเดี๋ยวก็ลุยๆหน่อยนะอย่าหลุดออกจากวงโคจรนะอยู่ในเป้าหมายอยู่ใน power team นี่แหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวคุณก็จะสำเร็จไปเรื่อยๆแม้ว่ามันจะเป็นความสำเร็จเล็กๆน้อยๆทำตัวเองมาเข้าคอร์สมาเข้าแคมป์มาเข้าค่าย นะก็คือเขาเรียกว่าสร้างภาพ นะไม่ต้องไปแข่งกับใครนะ เราสำเร็จขึ้นมาเล็กๆน้อยๆเรามาเข้าแคมป์ได้เราเข้าคอร์สได้นะเราจะเริ่มมีความรู้สึกเรา จะเริ่มมีความรู้สึกว่าฉันก็ทำได้เราจะเริ่มภาคภูมิใจแล้วเราก็จะมีพลังที่จะไปต่อนั่นคือเหตุผลของความสำเร็จข้อที่สองเนี่ยคุณจะได้ใช้ชีวิตที่ดีกว่า มันดีกว่าอย่างไรถ้าประสบความสำเร็จใช้ชีวิตที่ดีกว่าอย่างไรถ้าคุณประสบความสำเร็จมีรายได้หลักแสนหลักล้านเวลาคุณไปนั่งร้านอาหารคุณก็ไม่ต้อง ดูขวางขวาไงเปิดไอ้โบชัวมาเนี่ยนะเปิดไอ้เมนูอาหารมาเนี่ยคุณดูขวางซ้ายอย่างเดียวคุณจิ้มไปเลยคุณไม่ต้องไปดูขวางขวาว่ามันเท่าไหร่ จะกินจะอยู่จะนอนจะทำอะไรเนี่ยมันรู้สึกว่าสบายใจ ไม่ต้องกังวล นะขับรถอยู่ไปก็ไม่ต้องกังวลว่าไฟแนนซ์มันอยู่ไหน นะเพราะมีตังคงไม่ค้างผ่อนนะครับค่าน้ำค่าไฟที่บ้านมันจะขึ้นเท่าไหร่ก็ช่างมันมาเก็บ ไป นะฉันไม่ได้ซีเรียสอะไร นะอยากจะซื้ออะไรก็มัน เขาเรียกว่าได้ใช้ชีวิตที่มันดีกว่าไม่อยากคือมันมีอิสรภาพ ในการที่จะใช้ชีวิตนะครับถ้าเราสำเร็จ นะ มีเป็นมนุษย์เงินแสน <laughs> นะ เป็นมนุษย์เงินล้านนะครับก็อยากกินอยากนอนอยากตื่นอยากใช้ชีวิตยังไงมันมีความสุขมัน มีคุณภาพที่ดีกว่า โอเคนะครับข้อที่3เนี่ยคุณจะมีความสุขมากขึ้นก็แน่นอนนะมีเงินมีเวลาชีวิตมันก็มีความสุขนะได้อยู่กับลูกกับครอบครัว นะจะไปไหนจะทำอะไรตอนไหนก็สามารถที่จะกำหนดวิถีชีวิตของตัวเองได้นั่นหมายถึงว่าถ้าเราประสบความสำเร็จ ข้อที่4นะสำคัญมากเมื่อเราสำเร็จเรามีความสุข เรามีความภาคภูมิใจในตัวเอง เราจะเป็นที่พึ่งพาของคนรอบข้างเห็นไหมครอบครัวญาติพี่น้องโน่นนี่นั่นเดือดร้อนอะไรขึ้นมาหยิบยืมให้เขาได้นะอาจจะไม่ให้ก็ไปตั้งหมดก็ให้เขายืมก็ยังดีอะไรอย่างนี้นะครับมีอะไรก็ได้ผัดผ่อนช่วยเหลือแบ่งปันนี่คือคนสำเร็จ ไม่รู้ดีไหมนะแสดงว่าความสำเร็จเนี่ย สรุปว่า <laughs> ชีวิตเนี่ยนะ Why Success ไหมหรอสมควรที่จะสำเร็จไหมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่เราจะได้เป็นคนที่เป็นที่พึ่งพาของคนอื่นข้อที่5เลยนะข้อที่5ก็คือว่า เราเนี่ยนะครับ จะได้เป็นผู้ให้ที่แท้จริงเพราะว่าถ้าเราสำเร็จเนี่ยนะเราสามารถกำหนดอะไรได้หลายๆอย่างเราสามารถที่จะช่วยเหลือสังคมประเทศชาติได้นะไม่ใช่แค่ช่วยเหลือญาติพี่น้องนะช่วยเหลือเพื่อนฝูงได้ช่วยเหลือประเทศชาติและสังคมได้เหมือนในธุรกิจของเราเนี่ยผมคิดใหญ่ตลอดเวลานะผมบอกตรงๆนะผมไม่รู้หรอกว่าคนอื่นคิดอย่างไรแต่ผมทำงานเต็มแม็กทุกวันคุณรู้ไหมปัจจุบันนี้ผมมีประชุมทุกวันเต็มแม็ก เว้นอยู่วันเสาร์วันเดียววันเสาร์อีกหนึ่งวันแต่ผมจะหาเรื่องประชุมไม่ได้ผมจะทำ OPP ผมจะทำ training ให้ได้ นะผมจะต้องมีทุกวันถามว่าทำไมผมคิดจะทำมันอย่างนั้นในยุคปัจจุบันนี้เพราะผมมองว่าเวลา timing สุดๆของคนทำธุรกิจเครือข่ายก็คือณเวลานี้เพราะว่าโดยเฉพาะเอ็มสตาร์เนี่ยนะมันเป็นธุรกิจแพลตฟอร์มมันเป็นธุรกิจออนไลน์มันเป็นธุรกิจอาหารเสริมนะมันเป็นเทรนด์ของธุรกิจที่ทุกคนต้องการมันเป็น dropship ออนไลน์คือทุกอย่างที่เป็นเทรนด์ของธุรกิจในยุคปัจจุบันตอนนี้มันรวมอยู่ในธุรกิจเอ็มสตาร์หมดแล้วแล้วถามว่าเราไม่ทำตอนนี้จะทำตอนไหนวะ แล้วที่สำคัญนะอยู่ใน power team ผมบอกคุณเลยถ้าคุณไม่ใช้ power team ผมบอกคุณเลยคุณจะเสียใจ เพราะวันนี้เนี่ยคุณไม่มีทางประสบความสำเร็จได้ถ้าส่วนผสมมันไม่ลงตัว เสาปูนเนี่ยนะเสาบ้านอ่ะมีแต่เหล็กมันจะเป็นเสาบ้านได้ไหม มันมีแต่ปูนไม่มีเหล็กมันจะแข็งแรงไหมในธุรกิจเครือข่ายก็เหมือนกันคุณทำอยู่คนเดียวไม่มีทีมคุณจะสร้างความเชื่อมั่น 100% กับทีมงานของคุณได้อย่างไรอ่ะ รวยรวยรวยสำเร็จสำเร็จเจอกันอยู่7 คนมา7 ปีแล้วอ่ะแล้วมันจะเชื่อได้ไงอ่ะ รวย เดินมากี่ครั้งมันก็รวยทุกครั้งอะมันรวยอยู่คนเดียวนั่นแหละมันรวยจริงเหรอ เพราะฉะนั้นเนี่ยความเชื่อนะมันสำคัญที่สุดในธุรกิจเครือข่ายมันเป็นธุรกิจที่ยากตรงที่ว่าสร้างความเชื่อมันง่ายตรงวิธีทำเปลี่ยนกิจวัตรให้เป็นกิจการลงทุนซื้อของใช้เดือนหนึ่ง4,000-5,000ใครก็ซื้อได้ แต่พอเราถามว่า อยากรวยไหมอยากรวย อยากมีรายได้เดือนละแสนไหมอยากเป็นไดมอนด์ไหมอยากเป็นทำไหมเดี๋ยวขอคิดดูก่อนทำไมมันคิดดูก่อนเพราะมันคิดแล้วว่ามันจะไปสปอนเซอร์ไกลแล้วมันคิดว่าแล้วไอ้คนที่ไปสปอนเซอร์มันทำหรือเปล่าวะ เพราะฉะนั้นไอ้คนที่ไปสปอนเซอร์เนี่ยได้ข้อมูลได้ความรู้ไปถ้าเขาไม่เชื่อเขาก็ไม่ทำเพราะฉะนั้น Power Team มันมีองค์ประกอบของความสำเร็จก็คือบรรยากาศคู่กับความรู้ความรู้คู่กับบรรยากาศอันนี้คือส่วนผสมของธุรกิจเครือข่ายนะจดไว้เลยความรู้คู่กับบรรยากาศรู้อย่างเดียวไม่มีอารมณ์ก็ไม่ทำครับมันนั่งอยู่นั่นแหละมันรู้ว่า Why Network Why M ตอนมันรู้ธุรกิจเครือข่ายสุดยอดแต่ว่ายังไม่มีอารมณ์ และอีกอย่างหนึ่งถ้าไม่มีความรู้ไม่เข้ามาฟังเลยสินค้าเป็นอย่างไรเหมือนที่คุณอุ้ยมาแบ่งปันเหมือนว่าพี่สมชายนะเหมือนอาจารย์คุ้งอาจารย์น้องมาแชร์เรื่องสินค้าเรื่องธุรกิจนะน้องเปียน้องเปิร์ไม้เรื่องของกฎทวีคูณความรู้โน่นนี่นั่น ถามว่าความรู้ท่วมหัว เขาไม่มีเลยในหัวเขา <laughs> นะความรู้ท่วมหัวไม่มีอารมณ์ก็ไม่ทำและอีกคนหนึ่งไม่มีความรู้เลยตื่นเต้นสุดยอดสุดยอดฉันอยากรวยเข้าคอร์สเข้าแคมป์เข้าตลอดเข้าแล้วหลับตั้งแต่ต้นจนจบไม่มีอะไรเลยในสมองนะเพื่อนถามสินค้าเป็นยังไงบริษัทเป็นยังไงแผนการเวลาเป็นยังไงไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งตื่นเต้นอย่างเดียว เขาก็สำเร็จไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นองค์ประกอบมันต้องครบก็คือความรู้คู่กับบรรยากาศและความรู้กับบรรยากาศมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ในรอบประชุมของ Power Team นึกออกไหมครับ ถ้าคุณไม่ใช้รอบประชุมคุณไม่ใช้พลังทีมเนี่ยมาสร้างความเชื่อมั่นสร้างความรู้สึกสร้างบรรยากาศให้กับองค์กรของคุณ แล้วคุณจะทำยังไงอ่ะ จะขนไปเข้าตรงไหน นะ จะไปดูอะไรนะเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อที่สองนะครับใน Power Team มีคนสำเร็จให้เราเรียนรู้เทคนิคและวิธีการก็คือให้เรามีคำปรึกษาเขาบอกว่าคนที่ฉลาดที่สุดก็คือเรียนรู้จากประสบการณ์ของคนสำเร็จ นะมีคนสำเร็จให้เราดูเราถามเรามีปัญหาเราอยากโตเราอยากได้แสนเราอยากได้ล้านมีคนสำเร็จเราถามเราปรึกษาเราหารือ นะเพราะนี่อยู่ใน Power Team เราจะรู้เส้นทางของความสำเร็จเพราะความสำเร็จเนี่ยมันคาดคะเนได้มันคาดการได้1 ปี2 ปี3 ปีเนี่ยนะมันคาดคะเนได้มันคาดการได้มันมีคนทำแล้วมันมีคนสำเร็จแล้วมีคนเดินมาก่อนเรานะเหมือนที่บอกว่ามีคนสำเร็จความสำเร็จมันคาดการได้แล้วทำให้เราอยู่ในเส้นทางของความสำเร็จเหมือนที่ผมบอกเราไม่ได้ถูกเหวี่ยงออกไปนอกวงโคจรนะ วันนี้ถ้าเรายังอยู่ในบรรยากาศของธุรกิจเอ็มตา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 อย่างไรเราก็ประสบความสำเร็จ นะ ยืนยันล้านเปอร์เซ็นต์ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะอยู่ในเส้นทางของความ สำเร็จนะครับ แล้วก็ที่สี่เราจะได้พัฒนาตัวเองนะเราพัฒนาเพราะว่าคนสำเร็จมันต้องพัฒนามันต้องมีศักยภาพต้องมีคุณภาพเพราะความสำเร็จมันจะเท่ากับความรู้และวุฒิภาวะของคนคนนั้นเสมอนะฮะไม่ว่างานประจำ หรือว่าธุรกิจเครือข่ายนะหรือว่าธุรกิจส่วนตัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มีรายได้หลักล้านต่อเดือนเขาก็มีศักยภาพที่จะสร้างเงินล้านไง เหมือนคนสามล้อถูกหวยเขาเล่าให้ฟังเห็นไหมคนสามล้อเขาก็ มีความรู้แค่บริหารเงินหลักพันหลักหมื่นอยู่ๆเขาได้เงินมาเป็นล้านแบบนี้เขาก็บริหารไม่เป็นสุดท้ายก็หมด นะหมดมาเหลือเท่าเดิมที่เคยใช้นั่นแหละเคยมี 30,000 20,000 ก็อยู่ประมาณนี้แหละเงินถ้าประมาณนี้เขาจะดูแลมันได้ เขาจะควบคุมบริหารจัดการได้แต่อยู่ๆมาเป็นล้านเขางงครับไม่รู้จะทำอะไร มั่วไปหมดเลยเคยยืมเคยขอเคยทำอะไรก็เคยชวนลงทุนอะไรก็มั่วหมดทำหมดแหละเดี๋ยวก็เจ๊งหมด เพราะว่าไม่มีศักยภาพแต่คุณอย่าลืมเศรษฐีที่ว่าเขาเคยรวยเป็นร้อยล้านพันล้านแล้วเจ๊งเหลือ0 บาทเป็นหนี้เป็นร้อยร้อยล้านอ่ะ ตอนปี 40น่ะ ที่เขารวยมาด้วยความรู้ความสามารถคุณเชื่อไหมเป็นหนี้แสนล้านแป๊บเดียวเดี๋ยวมันใช้หนี้หมดเดี๋ยวมันกลับมาเป็นเศรษฐีเหมือนเดิมเพราะมันมีความรู้ที่จะทำเงินไง เพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องจริงนะครับ เราจะพัฒนาลักษณะนิสัยและความรู้ของเราเนี่ยเพื่อไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จนะครับข้อที่5สุดท้ายนะ power team เนี่ยก็เพราะว่า power team จะมีเพื่อนพ้องน้องพี่ นะมีพื้นที่ของคนล้มเหลวให้ด้วยนะใครล้มเหลวก็เข้ามาคุยกันให้กำลังใจกัน นะมีเพื่อนพ้องน้องพี่ที่จะเดินไปด้วยกันจับมือไปด้วยกันสร้างความขวัญที่อยากจะให้ทุกคนประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยชีวิตต้องประสบความสำเร็จเพราะสำเร็จแล้วชีวิตมันเป็นอย่างไรเมื่อกี้ก็รู้แล้วนะจะกินอาหารก็ไม่ต้องดูขวางขวานะอยู่ซ้ายจิ้มไปเลยนะครับอยากได้อะไรก็กดเอาอยากตื่นอยากใช้ชีวิตแบบไหนอยากช่วยเหลือใครนะโอ้มันโคตรสุดยอดอะที่บอกว่าฉันทำไม่ได้ฉันไม่เก่งมันหายไปจากชีวิตเลยถ้าเรา success นะครับแล้วทำไมต้อง power team ก็บอกแล้ว power team มีองค์ประกอบของความสำเร็จอยู่ในนี้ องค์ประกอบที่เราจะต้องใช้เพื่อที่เราจะเดินไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จด้วยกันเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ก็พอดีกับเวลาขอให้ทุกคนโชคดีและพบกันที่ความสำเร็จครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ